เอาไปเลยส่วนลด 20,000 ผ่อนแค่ 3,000 วันนี้ผมเอาอีโคคาร์มาจัดโปรโมชั่นกันนะครับ ทุกคันนะครับผมลดราคาไปให้เลยคันละ 20,000 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะผมมีอีโคคาร์มากกว่า 50 คันด้านหลังผมนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่พาไปชมกัน คันนี้นิสสันโนต 1.2 VL ปี 2018 เลยนะ ตัวท็อปสุดผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท คันนี้ยาริส 1.2J ปี 2017 นะ เลขไมล์อยู่แค่ 70,000 ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท Vios 1.5e ปี 2018 ผ่อนแค่ 5,000 คันนี้ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2019 ก็ยังผ่อนแค่ 5,000 คันนี้เด็ดมากเลยนะ Yaris 1.2J ปี 2019 เลยนะ ได้รถปี 2019 ผ่อนไม่ถึง 5,000 หรืออยากได้รถไซส์เล็กๆ ปีใหม่ๆ คันนี้เป็น Suzuki Celerio 1.0 GL ปี 2020 รถใช้งานมาแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะ ผ่อนแค่ 5,000 คันนี้ Mitsubishi Attrage ปี 2019 นะ ราคาโคตรเบาขายอยู่แค่ 200,000 กว่าบาท คันนี้รถใช้งานน้อยมาก รถวิ่งอยู่แค่หมื่นกว่า คันนี้ผ่อน 3,000 กว่าบาท ยังอยู่กันที่ Attrage คันนี้ปี 2015 1.2 ตัว GLS ราคาขายอยู่แค่ 200,000 เท่านั้น ผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาท คันนี้แอททาดปี 2018 นะ รถวิ่งอยู่แค่ 70,000 ผ่อน 3,000 เหมือนกัน คันนี้เป็นมิราจ 1.2 GLX ปี 2020 นะ รถวิ่งอยู่แค่ 39,000 ผ่อนอยู่ 4,000 หรือจะเป็นอันเมล่าปี 2017 ก็ยังผ่อนแค่ 3,000 คันนี้มาร์ชปี 2011 แต่ใช้งานมาไม่เยอะนะ ผ่อนแค่ 3,000 แล้วก็นิสสันมาร์ชอีก 3 คันนะ ปี 2018 ปี 2019 ปี 2020 ใช้งานน้อยมากๆนะ แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้น ผ่อนแค่ 4,000 เอง รถทุกคันนะผมรับประกันให้เลยนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะ รับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันเลย แล้วก็ผมยังรับประกันหลังการขายกันยาวๆนะ ให้อีก 2 ปี ออกรถที่นี่ไม่ยากเลย ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะ ลูกค้าเครดิตดีคนค้ำไม่ต้องใช้เลย สามารถออกได้ทุกอาชีพ ลูกค้ามีบัตรเครดิตนะ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ส่งรถก็ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ 0863030300 เดี๋ยวผมมาโนดดูแลให้ครับ